ในสงครามความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลฮามาส เราได้เห็นรถถังหลักของอิสราเอลถูกนำมาใช้ในปฏิบัติการภาคพื้นดิน และคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับรถถังหลักของอิสราเอลคันนี้ว่าเป็นอย่างไร รถถังหลัก Merkava Mark 4 Barak ของกองทัพอิสราเอล เป็นรุ่นปรับปรุงล่าสุดที่เข้าประจำการในช่วงปีที่ผ่านมา มีการอัปเกรด ระบบป้องกันขีปนาวุธต่อต้านรถถังขั้นสูง ระบบป้องกันและแจ้งเตือนด้วยเลเซอร์ กล้องมองกลางวันและกลางคืนแบบ 360 องศา จอแสดงผลบนหมวกของผู้บังคับการรถถัง ที่ใช้แบบเดียวกับนักบินเครื่องบินรบ มีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ สกัดกั้นโดรนและขีปนาวุธได้ ความสามารถของ Merkava Mark 4 เทียบเท่ากับรถถัง M1 Abrams ของสหรัฐอเมริกา Leopard 2 ของเยอรมัน และ Challenger 2 ของอังกฤษเลยทีเดียว ชิ้นส่วนรถถัง Merkava 90% เป็นการผลิตขึ้นในประเทศ โดยจะมีกรมสรรพาวุธของอิสราเอล เป็นผู้ประกอบชิ้นส่วนทั้งหมดในขั้นตอนสุดท้าย รถถัง Merkava มีราคาต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านเหรียญสหรัฐ ปัจจุบันรุ่น Mark 4 มีประจำการอยู่ทั้งหมด 360 คัน ซึ่งมันได้เข้ามาแทนที่รุ่นเก่าอย่าง Mark II และ Mark III นอกจากใช้งานในสงครามอิสราเอลฮามาสในปัจจุบันแล้ว รถถัง Merkava เคยเข้าร่วมการรบในหลายสงครามมาแล้ว โดย Merkava Mark 1 ถูกใช้ในสงครามเลบานอนปี 2525 Merkava Mark III ถูกใช้ในอินติฟาดาฉนวนกาซาในปี 2545 และสงครามเลบานอนในปี 2549 รถถัง Merkava Mark 4 มีน้ำหนัก 65 ตัน ความยาวไม่รวมปืน 7.6 เมตร กว้าง 3.72 เมตร สูง 2.66 เมตร ใช้พลประจำรถ 4 นาย คือผู้บังคับการ พลขับ พลปืน และพลบรรจุ เกราะของ Merkava Mark 4 เป็นเกราะแบบ modular composite สามารถถอดเปลี่ยนได้หากเกิดความเสียหาย มีอาวุธหลักเป็นปืนใหญ่ MG 253 ขนาด 120 มิลลิเมตร สามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถีเลเซอร์ได้ เครื่องยนต์ MTU 12V 883 ขนาด 1,475 แรงม้า ถังเชื้อเพลิง 1,400 ลิตร ปฏิบัติการได้ 500 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุด 64 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อวิ่งบนถนน รถถังหลักของอิสราเอล Merkava Mark 4 Barak เป็นรุ่นที่อัปเกรดล่าสุดของอิสราเอล ผ่านประสบการณ์สงครามมาอย่างโชกโชน มีการปรับปรุงและพัฒนาอยู่ตลอดเวลา มันจึงยังคงมีส่วนร่วมกับทุกภารกิจของกองทัพอิสราเอล ด้วยประสิทธิภาพไม่เป็นสองรองใคร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ